คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ ไม่รับไม่รับคนเกาหลีทำงานก่อสร้างไม่เป็นหรอก
ไอทำเป็น
เดี๋ยว ฮะ
ทำเป็น
อะไรทำเป็น
งานก่อสร้างอยู่เกาหลี
แล้วมาเอามาจากไหนเนี่ยเอามาจากไหน
เขาเห็นเดินลัดทุ่งมา
อะไรนะ
ลัดทุ่ง
เกาหลีลัดทุ่ง ชื่ออะไร
เหม็นจังกุ้ยอยากทำงานหาเงินกลับเกาหลี
เอาเมื่อกี้นี่บอกว่าอยู่อะไรนะ
คนอีสาน
คนคนอีสาน ชื่อคนไทยชื่ออีสานชื่ออะไร
ไม่มีอยู่เกาหลี
ไม่มี อยู่เกาหลี
อืม
จะมา
โอ้ยขอเฮ็ดอะไรอยู่งั้นโอ้ยขอเฮ็ดอะไรอยู่งั้น
จะมา เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร จะมาสมัครทำงาน
แมน
เคยทำเหรอก่อสร้างเนี่ยเกาหลีเคยทำเหรอ
สบายอยู่เกาหลีเนี่ย รับเหมารับเหมา
รับเหมาเป็นหัวหน้าเขาเลย
เออ ใช่ อะไรนักหนาวะเนี่ยผิวดีๆกูเสียหมดเล็บสวยๆดำเขอะหมดแล้วน้ำก็หิว กูจะเดินไกลไหมวะเนี่ยชีวิตไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยกู ไม่รู้จะไปหืมคนแถวนี้ก็ไม่มีคิดถึงเกาหลีบ้านเมืองเว้ย ไม่น่ามาเลย ดูดิ เขอะขะไปหมด มีใครอยู่ไหมวะเนี่ย ไม่รู้ไปทางไหน เฮ้ย โอ้ไม่จอดรอกูเลย โอ้ย หาเมื่อตีนกูก็เจ็บมาเนี่ย มีคนอยู่บนนอน ฮัลโหล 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 โอ้ เงียบ ชีวิตกู คิดถึง บ้านกูจังโอ้ ไปทางไหนวะเนี่ย อ่ะ ไม่รอเลยเว้ย ตายกูตายไปเนี่ย เงินก็บ่มี ไปไสไปเนี่ย อ๋อ โอ้ อะไรเอ้า ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอยู่เกาหลีจะกลับเกาหลีกลับไม่ได้ กระเป๋าตังค์ผมหาย ตังค์ไม่มีโทรศัพท์ก็หาย โอ้ พี่มีน้ำกินไหม
น้ำ น้ำไม่มีเลย
โอ้ โทรศัพท์ก็จำเบอร์โอ้ฮะ
อ้าวแล้วกระเป๋าอะไรเนี่ย
กระเป๋าจะกลับ เกาหลีผม
ไปขโมยใครมาเปล่ะ
ไม่ได้ขโมยดูได้เลยเนี่ยผมไม่ได้ขโมยของใคร
ไหน ดูดิคนคนดูดิ
ผมอยู่เกาหลีผมอยู่กวางโจว ไม่ได้ขโมย
แล้วมีกระติบข้าวเหนียว
ไอ้นี่ของเขาผมคนเกาหลีนี่เขาฝากไปเกาหลี
ถึงจะแปลกหน่อยนะครับว่าหนุ่มเกาหลีพกกระติบข้าว แต่ก็ทำยังไงได้ล่ะครับเมื่อคนหนีร้อนมาพึ่งเย็น ทางเราก็ต้องช่วยเหลือแต่ก่อนจะช่วยเหลือเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมขออยากทำงานหาเงินซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อกลับเกาหลีครับเอาละทีมงานจะทำยังไงต่อไปดูกันเลย
อ้าว ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ลุกลุกลุก
อ้าว จะทำงานไหวไหมเนี่ย
ไว้
อ่าไหวมามาเดี๋ยวพาไป หา หัวหน้าช่าง
มา มา
ไป มาทางนี้ ทางนี้
ไหว
ช่างครับ ช่าง
อ้าวว่าไง
มีคนมาสมัครงาน
ใครอ่ะ
เขามาจากเกาหลีอ่ะ
ฮัลโหล
คนเกาหลีไม่รับไม่รับคนเกาหลีทำงานก่อสร้างไม่เป็นหรอก
ไอทำเป็น
เดี๋ยว ฮะ
ทำเป็น
อะไรทำเป็น
งานก่อสร้างอยู่เกาหลี
แล้วมาเอามาจากไหนเนี่ยเอามาจากไหน
เขาเห็นเดินลัดทุ่งมา
อะไรนะ
ลัดทุ่งมา
เกาหลีลัดทุ่ง
ตกเครื่องบินจะกลับโดนขโมยของโดนขโมยกระเป๋าตังค์โทรศัพท์
โดนโดน แล้วทำไมครับลัดทุ่งนามาใช่ไหม
ลัดทุ่งนามา
อ่าแล้วทำไมลัดทุ่งนามา
สนามบินหนองงูเห่า
อ่า
อ่าเดินมามี อะไรสนาม
สนามอะไรที่ทุ่งนา
อ๋อสนามหญ้าเขียวๆอ่ะอ่า
อ๋อเกาหลีเขาไม่รู้จักเขาไม่รู้จักนาข้าวเกาหลีไม่รู้จัก
คนอีสานนะ
ทำเป็น
อะไรอะไรกันแน่
คนอีสานพูดอีสานกับผมอยู่
เกาหลี
เดี๋ยวเอานี้อย่างนี้พอดีกำลังทำงานกันอยู่เนาะก็อะไรรับดีไหมล่ะ มันเสียเวลานะเนี่ยเอามามามาคุยกันหน่อยมา
ทำเป็นเนี่ย
เราเราเราชื่ออะไรคุยกันก่อนชื่ออะไร
เหม็นจังกุย
เหม็นจังกุย
เย่
โอ้โหดูใส่เสื้อมาอันนี้ภาษาเกาหลีใช่ไหมเนี่ย
เย่ เกาหลี
อ๋อเกาหลีเนาะ เดี๋ยวมายังไงอะไรยังไงเอาจริงจังทำไมแต่งตัวมาสภาพเนี่ย
มาเมืองไทยมาหาญาติจะกลับเกาหลีโดนขโมยของ
อือ ทำไม ทำไมคนเกาหลีกินปากเหมือนเหมือนเหล้าเหมือน
ยาสีฟัน
อ๋อยาสีฟันอ๋อแล้วยังไงชื่ออะไร
เนี่ย เหม็นจังกุ้ยอยากทำงานหาเงินกลับเกาหลี
เอาเมื่อกี้นี่บอกว่าอยู่อะไรนะคนคนอีสานชื่อคนไทยชื่ออีสานชื่ออะไร
คนอีสาน
ไม่มีอยู่เกาหลี
ไม่มี อยู่เกาหลี
อืม โอ้ยขอเฮ็ดอะไรอยู่งั้นโอ้ยขอเฮ็ดอะไรอยู่งั้น
จะมา จะมา เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรจะมาสมัครทำงาน
แมน
เคยทำเหรอก่อสร้างเนี่ยเกาหลีเคยทำเหรอ
สบายอยู่เกาหลีเนี่ย รับเหมารับเหมา
รับเหมา
เออ
เป็นหัวหน้าเขาเลย
ใช่
อ้าวก็ดีเลยอันนี้เนี่ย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 น้องคนนี้ ตอนนี้น้องเขาว่าทำงานกันเองหัวหน้าช่างไม่มี พอดีเนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าไซต์เนี่ยมันอยู่ไกลเนาะผมต้องเข้าไปอยู่ในกรุงเทพไซต์งานอยู่กรุงเทพมีหลายไซต์ ก็ไม่ค่อยมีเวลามาก็ปล่อยแต่น้องเขาอยู่กันเนี่ยมันไม่มีคนคุมทำได้ไหม
สบายชูกำลัง
อะไรชูกำลัง
อ้าวจะไปไหน จะทำไหมงานเนี่ย
อะไรชูกำลัง เอามาจากไหนเนี่ยเรามาจากไหนเนี่ย
เห็นเดินลัดทุ่งนามามาขอน้ำ
ชูกำลัง
ชูก็ อ๋อคาราบาวเกาหลีมีคาราบาวขายด้วยเหรอ ไม่ทำไม
ชูกำลังทำไม
ชูกำลังทำได้ทำได้
ทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้ ไหนไหนไหนขอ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 ดูหน่อยมันแปลกๆกันนะไอชูกำลังเนี่ย ซื้อมาจากไหนเนี่ย
รสชาติใหม่
รสชาติใหม่
ใช่
คาราบาวรสชาติใหม่
เออ ชูกำลังทำได้ทำได้
อ่าไม่ว่ากันเดี๋ยวดิเดี๋ยวอย่าเพิ่งจะให้มาคุมงาน ตอนนี้คนทำมันมีแล้วเพียงแต่ว่าไม่มีคนที่เป็นงานคอยดูงานคอยใช้สมองคิดทำได้ไหม
สบาย เชื่อใจเลยเดี๋ยว
ชัวร์นะ
โอโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าไปในเมืองซะหน่อยจะให้อ่าเป็นตัวแทนดูลูกน้อง น้องบอกเขาด้วยนะว่าคนนี้เป็นหัวหน้างานมาจากเกาหลี นะเป็นโฟร์แมนใหม่ ให้เขามาดูแลงานแทนพี่เนาะ
เฮ้ยทำงานทำงาน
ใจใจเย็นๆสิ
อ๋อ
ใจเย็นสิอ่ะมีตังค์บ้างป่ะเนี่ยมีตังค์ไหม
หมดเลยโดนขโมยไปหมดเลย
หมดเลย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฝากหน่อยละกันเพราะเดี๋ยวผมต้องเข้าไปในเมืองเนาะ ไป ห้าสิบบาทพอไหม เอาห้าร้อยแล้วกันอ่ะ
สบายกูละยังไม่ทำงานได้ตังค์แล้วเว้ย
อะไรนะ
เดี๋ยวทำงานได้ตังค์ไงทำงานก็ได้ตังค์
อ๋อ อ่าอ่าอ่าโอเคอยากใช้อะไรก็ไปใช้นะ
โอเค
แต่หวังว่าผมกลับมาเนี่ยงานคงเรียบร้อยนะ
เชื่อใจได้
โอเค
หวานเจี๊ยบยังไม่ทำงานก็ได้เงินแล้วเว้ย เสร็จกูละบอกอยากใช้อะไรก็ใช้ <laughs> เข้าทางกูแล้ว <laughs> ชูกำลัง เฮ้ยทำงานโอ้โหทำต้อง อย่างนี้ ทำ เร็วๆ
ขอรถก่อน
เดี๋ยวหักค่าแรงเดี๋ยวบอกเขา เอาเฮ้ย ทำเร็วๆดิอย่าเฉยอย่าเอื่อย เร่งมือเดี๋ยวไม่ เสร็จเดี๋ยวฝนตกกันเนี่ย นะ ทำงานขันแข็งหน่อย เร็วๆเฮ็ดแห้งๆ เออ เห็นแล้ววะเนี่ย อืมเห็นเทียแรกนึกว่าฝรั่งนึกฮัลโหล ไม่ใช่ฝรั่ง เขมรย้อมหัว เอาเฮ้ยกลัวมันเจ็บหรือไงรีบทำเร่งมือเข้าเนี่ย นี่หัวหน้างาน ถ้าไม่เชื่อนะอืมเดี๋ยวเขามาจะบอกให้หักเงินให้หมดอ้าว ยังไงยืนเล่นทำงานอยู่เว้ยทำเร็วๆอย่ายืนเล่นนี่ทำ อันนั้นทำอะไรรีบทำมึงรู้ว่ากูเป็นใครเนี่ยหัวหน้าคนใหม่พวกมึงนะเว้ยเนี่ย เออ เร่งมือหน่อย รีบทำ นี่ก็รีบเร่งๆหน่อย ทำงานนั้นมันสมกับค่าแรงที่จ้างหน่อย รู้เปล่าว่ากูเป็นใคร เออ อืมต้องให้ใช้เสียงกับพวกนี้ เร่งมือเร่งมือ เร็วๆ เดี๋ยวบอกเขาหักค่าแรงนี่ อันนั้นเป็นไงเนี่ยเฮ้ยนั่งเล่นเหรอรีบทำเนี่ย เปล่าให้เร็วๆมันไม่นั่งเล่นอยู่นั่น เอาเฮ้ยยืนเว้ากันยังยืนคุยยืนเว้ากันให้ยัง เร่งมือทำงานเออเออโอ้ย เร่งมือเร่งมือเร็วๆเดี๋ยวค่ำฝนตกอีกเนี่ย รีบทำให้สมกับค่าแรงที่จ้างให้มันคุ้มหน่อย ทำงานกับพวกมึงนี่เมื่อยจริงๆว่ะ ดีนะมีไอ้นี่มาช่วย ทำงานนั้นมันกระฉับกระเฉง
นี่ม่อน
ครับ
ลูกพี่เอาใครมาไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
มาคุมงานเนี่ย เกะกะไปหมดเลย เขาทำกำลังทำอยู่มาชิด ชี้ชี้ชี้แบบนี้แหละ เมาหรือเปล่าหรือว่าบ้าเนี่ย
ไม่รู้ครับ น่าจะเมาครับ
เหนื่อย เหนื่อยใจนะ ไม่ใช่เหนื่อยกาย
เราไม่เคยไว้วัน
รีบไปไซต์งาน เฮ้ย ทำงานกันให้คุ้มค่าจ้างนะเว้ย พวกมึงโคตรดีเลยกูบอกได้กูเป็นหัวหน้า กูบอกเลยนะ อ๋อ แม่งกูไม่กลับเกาหลีแล้วเว้ยอยู่นี่แม่ง เมาแม่งทุกวันตังเหลือครบ เงินก็ได้เออ อีหมวยอีกคนหนึ่ง งานไม่ค่อยทำ เมาแม่งอย่างเดียว เดี๋ยวใครอู้กูบอกเลยนะ มีผลกับงาน อีหมวยอีกคนหนึ่ง เมาแล้วก็ชอบทะเลาะ สร้อยขาด ทุกวัน เดี๋ยวกูหักค่าแรงสามเท่าเลยนะเว้ย อีหมวยเนี่ยเมาก็ชอบให้กูเป็นกรรมการมวยตลอด เดี๋ยวพวกมึง กูหักแม่ง ค่าแรง กูไหวกูมีพลัง
โอ้ร้อนก็ร้อน เป็นไง เป็นยังไงบ้างล่ะ หัวหน้างานใหม่ คนเกาหลี หัวหน้ามาจากเกาหลีเลยทีเดียวเชียว เสร็จหรือยังงาน โอ้ งานไวว่า สงสัยได้ลูกพี่ดีไอ้พวกนี้ อ้าววี เป็นไง หัวหน้าคนใหม่ไปไหนแล้วล่ะ อ๋อ คงจะเหนื่อย เป็นไงล่ะ นิสัยดีไหมคนเกาหลี นอนอยู่นู่นเหรอ เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร คงจะ ทำงานเต็มที่ หลับสบายเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่แหละเราจะได้รวย คนแบบนี้เราจะได้รวย คงทำงานหนักสิเนี่ย เออ ก็ท่าไป เนี่ย เบาแรงเราเยอะเลย ได้หัวลูกน้องแบบนี้ เกาหลี เตือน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  ไปจะกลับบ้านเลยคนงานคนแล้วอ่ะ เกาหลี
กูจะนอนมึงเป็นใครมากวนหนูเนี่ย
อุ้ย
ฮะ
น้องมานี่สิ
ฮะ
เขาเขาเป็นไร
มึงกวน กูทำไมวะ
น้อง
ฮะ
ใครใช้งานเขาเหนื่อยหรือเปล่าใช้งานเขาหนักหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวมึง
โอ้ยใจตาย
ใคร อย่าจับเดี๋ยวเสื้อกูเปื้อน
เอ้ย
นี่
มึงพามันกลับไปส่งที่เก่าเลย
อันนี้ลูกพี่นะ
ไม่ต้องคุยแล้ว
ใคร
ไม่ต้องคุย
ลูกพี่
ลูกพี่ไม่ใช่ลูกพ่อมึงเนี่ย
อ้าวไม่ต้องคุยไม่ต้องคุย
พูดอย่างนี้
มึงพาไปส่งที่เดิมเลยมาจากไหน
มึงไม่ทำงานมึงไม่ต้องยืม แล้วกูสั่งมึงรู้เปล่า
มาจากไหน เอาไปส่งที่นั่นเลยไม่เอาห้ามอยู่ในสายงาน
เนี่ย เดินมาในป่าตรงนี้แหละ
ตังค์หมดแล้วมั้งห้าร้อย
มึงไม่คุยอะไรนู่นกูจะนอน
อ้าว
นั่นไง
เอาอย่างนี้
กูบอกแล้ว
ไป
เอาใครมาเนี่ย
มึงทะเลาะกับไอ้หมวยมาเหรอ
ก็มาขอทาง
ไอเราสงสาร
สงสัยจะกลับเกาหลีแล้ว
กู ไม่กลับกูอยู่นี่
เอาไปเอาไปคืนเลยไป
กูเป็น
จากตรงไหน
หัวหน้างาน
มาจากตรงไหนไปตรงนั้น
นู่นน่ะ
ไม่ไหวเลยมิน ทีหลังจะรับคนงานรับใครก็แล้วแต่เข้ามา
ไม่ ก็เห็นเขามาจากนู่นเขาไม่มีตังค์กินข้าวไง
ดูสภาพ
เขามาขอน้ำกิน
แล้วลูกน้องเราที่อยู่เนี่ยเขาจะอยู่กันไหมล่ะถ้าเจอแบบเนี้ย
สภาพนี้ก็น่าจะอยู่ยากอยู่
เขาคุมงานดีไหม แล้วใครเอาเหล้าไปเขากิน
ก็ เห็นเดินออกไปข้างนอกพักหนึ่ง
โอ้
แล้วก็กลับมาใหม่
เออเดี๋ยวเขาก็ฟื้นนะเอาไปไว้ที่จุดเดิมเลย
ครับ ได้
ถังขยะเหรอ
นู่นมาจากป่าทางนู้น
เออเนี่ยไว้ที่เดิม
เดินลัดทุ่งลัดอะไรมาก็ไม่รู้
ไปไปวันนี้ไปแล้วกลับบ้านกันไปทุกคนเลิกร้านเลยไปวันนี้ไปเมียลงทำงานแล้ว ตาย
อ้าวแล้วนอนอยู่เนี่ย จะไปไงอ่ะ
ฟื้นขึ้นมาเอาไปส่งด้วย
ไปนู่นเลยนะ
เออตรงไหนตรงนั้นเลยทิ้งไว้เลย